เปลี่ยนชะตาวายร้ายแห่งสถาบันปีศาจ
ช่างเป็น ความฝัน ที่งดงาม ข้าอยากทำลายมัน กลืนกินมัน และเผาผลาญมันให้สิ้น ช่างน่าเสียดายจริงๆ หากข้าไม่ทำแบบนั้นแต่แรกแล้วก็
ตายจนได้สินนะ การมีจุดจบอันน่าสมเพชเช่นนี้ ก็เหมาะกับการเป็นวายร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดแล้วล่ะ
ปัจฉิมบท จุดจบของวายร้าย
ด้วยการตายของตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุด ในเรื่องนิยายของเราก็ใกล้จะจบลงแล้ว
นำอูฮยอน นักเขียนนิยาย
ตอนหน้าก็เป็นบทสรุปแล้วสินะ
การเขียนเรื่องที่ตัวเองไม่อยากเขียน เป็นประสบการณ์ที่น่าอนาจใจจริง
แต่ก็เอาเถอะ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป มันก็จบแล้ว ก็คงได้เวลาปล่อยวางแล้วสินะ ใครมาดึกป่านนี้ ตอนนี้ไม่น่าใช่เวลาที่จะมีใครมาเคาะประตูแล้วนี่นา
ใครครับ อะไรกัน จู่ๆก็เงียบไปเลย คนเมางั้นหรอ
ให้ตายสิ บ้าบอชะมัด ไปนอนดีกว่า
กระดาษมาจากไหนเมีย
นี่เป็นของขวัญ โปรดใช้มันเมื่อต้องการ
ของขวัญ ของขวัญอะไร อะไรเนี่ย
สุดท้าย ข้าก็ต้องมาจบชีวิตแบบนี้สินะ ข้า ทุ่มเทเวลา และความพยายามลงไปมากมาย ข้าใช้เวลาลับคมฝีมือไปนับ10 ปี เพื่อแก้แค้นพวกที่ทำให้ตระกูลของข้า ต้องล่มสลาย
ครอบครัว มิตรสหาย คนรัก ข้าสูญเสียและละทิ้งทุกอย่างไป แต่สุดท้ายข้าก็ล้มเหลว ข้าเชื่อว่าเจ้าคงรู้ดีกว่าใครอยู่แล้ว พูดไปเสียเวลาเปล่า
ล้มเหลวงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า แกคือ
เพราะงั้นขอร้องอ่ะ
ช่วยข้าที ข้าจะเป็นสักขีพยาน
นี่เราหมดสติไปงั้นหรอ ชุดนี้มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เส้นผมสีแดงฉานที่มาพร้อมกับริมฝีปากที่แสยะยิ้มเจ้าเล่ห์ ในชั่วขณะที่เราได้เห็นดวงตาเรียวคม ที่ไร้สิ่งความรู้สึกคู่นั้น เราก็รู้ได้ในทันที ดูเหมือนว่าเรา <laughs> จะเข้ามาอยู่ในร่างของอาเชนอาเดล ตัวร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนิยายที่เราเขียนขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นช่วงก่อนที่จะถูกลอบสังหารแค่ไม่กี่วันด้วย
สายเลือดครึ่งปีศาจ ตระกูลอาเชน เดิมทีเป็นสายเลือดผสมของเผ่าปีศาจ เพราะพลังที่แฝงอยู่ในสายเลือด ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยเป็นตระกูลระดับแนวหน้าของจักรวรรดิ แต่สุดท้ายก็ถูกโค่นล้มล้างโดยหกตระกูล จนในท้ายที่สุด สายเลือดของตระกูลอาเชน
ก็เหลือรอดมาแค่เรา อาเชนอาเดล นี่คือภูมิหลังของตัวละครอาเชนอาเดล และเหตุผลที่เขากลายมาเป็นตัวร้ายของเรื่อง เขาพยายามที่จะแก้แค้น แต่ก็ล้มเหลว นั่นคงเป็นเหตุผลที่เขาดึงเราที่เป็นผู้เขียนเข้ามา อีกไม่กี่วันเราจะต้องตายด้วยน้ำมือของอัศวินจากหกตระกูล ในนิยายของเรา อาเดลถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีพรสวรรค์มากที่สุด แต่ว่า
หน้าต่างสถานะ เผ่าพันธุ์ ครึ่งปีศาจ ลักษณะนิสัย ฝักใฝ่ในความโกลาหล ความสามารถพิเศษ สลับตำแหน่งหนึ่ง ความสามารถเฉพาะตัว น่าสนใจ มุ่งมั่น จิตสังหาร ความมืดมิด การควบคุมมานา มานา 341
ถ้าให้เทียบกับพรสวรรค์อันเจิดจ้า ที่เรามอบให้กับตัวเอกแล้ว มันเทียบกันไม่ติดเลย ไม่ว่าจะเป็นวายร้ายที่น่าสนใจขนาดไหน แต่เราก็ไม่เคยคิดจะให้เขาเอาชนะตัวเอกได้เลย แถมตอนนี้ เรายังใช้มานาไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่คิดเลยว่าภูมิหลังที่เราทำให้เขาดูแข็งแกร่ง จะกลายมาเป็นเสี้ยนหนามให้ตัวเองซะได้ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ
จริงสิ กระดาษแผ่นนั้น จู่ๆก็โผล่ออกมา ก่อนที่อเดลจะลากเราเข้ามาในโลกนิยายนี่นา ลืมเรื่องมันไปสนิทเลย ไม่ว่ามันจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน แต่เราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเลือกอะไรได้ เราจำได้ว่ามันมีข้อความเขียนบอกไว้ว่าให้เรียกใช้ตอนที่จำเป็น หืมทำไมมันกลายเป็นกระดาษเปล่าไปแล้วล่ะ ตัวหนังสือหายไปไหนหมด เวรเอ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะมาได้แค่นี้
ผู้เขียนท่านไม่รู้วิธีใช้ของขวัญใช่หรือไม่ ผู้เขียนท่านไม่รู้วิธีใช้ของขวัญใช่หรือไม่ โปรดตอบใช่หรือไม่
แก ไอ้สารเลว แกคืออเดลสินะ
โปรดเขียนคำใดคำหนึ่งระหว่าง ใช่ หรือไม่ ลงบนกระดาษ
ฮ่าเมินกันงั้นเหรอ ก็ได้ ฉันจะลองฟังดูแล้วกัน ใช่
วิธีการใช้การซื้อขายข้อมูล หากท่านเขียนคำถามลงบนกระดาษ ข้าจะตอบทุกคำถาม มีทั้งคำถามที่มีค่าตอบแทน และคำถามที่ไม่มีค่าตอบแทน
ซื้อขายข้อมูลงั้นเหรอ แปลว่ามันจะตอบทุกอย่างเลยสินะ
ค่าตอบแทนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความสำคัญของคำถาม
บอกวิธีกลับไปที่โลกจริงให้ฉันที
เป็นไปไม่ได้
ชิ ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วล่ะนะ ถ้าอย่างนั้นบอกวิธีควบคุมมานาโดยละเอียด และวิธีใช้ความสามารถของอาเดลให้ฉันที ตอนนี้เราต้องเอาสถานการณ์ตรงหน้าให้รอดก่อน
คำถามนี้ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าตอบแทน จะทำการประทับวิธีควบคุมมานา และวิธีใช้ความสามารถของอเดลลงบนร่างของท่าน ท่านยอมรับใช่หรือไม่
ใช่ สัมผัสได้ถึงมานาเลย
ความสามารถแรก ความมืดมิด ความสามารถในการปิดกั้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของศัตรู
สำเร็จ ถึงเดิมทีมันควรจะมีขอบเขตที่กว้างกว่านี้เถอะ แต่เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ ก็คงดีขึ้นเอง
ความสามารถต่อไป จิตสังหาร เป็นพลังที่สามารถใช้กดดันศัตรูได้ โดยใช้เพียงแค่ออร่า
นี่ก็สำเร็จ มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับอัศวิน หรือทหารที่ถูกฝึกมา แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะ ได้ผลแน่นอน ทีนี้เหลือแค่ทำความเข้าใจกับความสามารถสุดโกงของอเดล สลับตำแหน่งหนึ่ง
สลับตำแหน่งหนึ่ง เป็นพลังที่สามารถสลับตำแหน่งกับวัตถุที่กำหนดได้ มันถือเป็นทักษะลอบสังหารที่ดีที่สุด
สลับตำแหน่งหนึ่ง ระบุเป้าหมาย ตอนนี้เรายังใช้ได้แค่กับเป้าหมายที่อยู่ในระยะ 40 เมตรเท่านั้น ถึงมันจะเทียบไม่ติดกับพลังของอเดลในนิยาย แต่ถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ลองซ้อมกับชุดเกราะนั่นก่อนก็แล้วกัน
สลับตำแหน่งหนึ่ง เคลื่อนย้าย
ให้ตายสิ กะแล้วเชียวว่าคงทำไม่สำเร็จเลยในครั้งแรก ต่อให้ต้องฝึกอีก10ไม่สิ อีก100รอบก็ไม่เป็นไร เราจะทำให้สำเร็จแล้วมีชีวิตรอดไปให้ได้
เร่งฝีเท้าอีก คราวนี้เราต้องเด็ดหัวมันให้ได้
ครั้งแรก ต่อให้ต้องฝึกอีก10ไม่สิ อีก100รอบก็ไม่เป็นไร เราจะทำให้สำเร็จแล้วมีชีวิตรอดไปให้ได้